เกม Astro Bot หนึ่งเกม Exclusive ที่อาจจะเป็นมาสคอตตัวใหม่ของทาง PlayStation ก็ได้ เขียนชัดเจนฮะ รองรับภาษาไทย เน้นโทนสีขาวน้ำเงินด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังมี screenshot แล้วก็มี detail เล็กน้อย ห้าสิบ ดวงดาวนะ ที่เราจะได้ไปสำรวจต่อสู้ด้วยพลัง Power Up ใหม่ๆ นอกจากนั้นเรายังจะได้พบเจอกับ Heroes จาก PlayStation ระดับ Iconic ด้วยนะ ตัวเกมได้ได้ หนึ่ง คนนะเนื้อที่ สี่สิบหก กิก detail ตรงนี้บอกไว้นะว่า Subtitle มีภาษาไทยด้วยนะครับ ด้านในนะครับ โอ้ต้องบอกว่ามีหน้าปกในมาให้ด้วย นานๆเราจะได้เห็นเกม PlayStation นะ แผ่นมีปกด้านในนะ แล้วก็ต้องบอกว่าทำมาได้ดีทีเดียว พอเราเอาแผ่นออกมาปุ๊บ ก็จะเป็นน้องหุ่นยนต์นะ Astro Bot ของเรา มาดูที่เอกสารก่อนอ่ะอันนี้มี bonus content มาให้ เอกสารนะโอ้โหเป็น comic poster แผ่นใหญ่ทีเดียว นี่นะการ์ตูนช่องๆนะ เก๋ๆ เดี๋ยวไว้ผมถ่ายเป็นรูปใหญ่แล้วเดี๋ยวเอามา insert ให้นะครับ แล้วก็ด้านนี้เก๋มากเลย เป็นเครื่อง PlayStation นะครับ แล้วก็ด้านในจะมีน้อง Astro เนี่ยกำลังทำงานในแต่ละส่วนอยู่ คราวนี้ที่ตัวแผ่นก็เน้นโทนสีขาว แล้วก็มีpattern เป็นหน้าน้อง Astro Bot อยู่ ก็ต้องบอกว่างานออกแบบแผ่นนี้เขาใส่ใจมากๆนะครับสำหรับเกม Astro Bot แผ่นนี้